สวัสดีครับ พาท่านมาเรียนหลายภาษานะครับ แพลโดง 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 ภาษาเขมร ปลายโตง ปลายโตง ภาษากวยหรือภาษากุย ปลายโตง ปลายโตง ภาษากวยหรือภาษากุย ผลมะพร้าว ภาษาไทย ผลมะพร้าว ภาษาไทย หน่วยมะพร้าว หน่วยหมากพร้าว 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 ภาษาลาว ภาษาลาว Coconut Coconut ภาษาอังกฤษ English English language English language Coconut เยจึกัว จีนกลาง เยจึกัว จีนกลาง เยจึกัว จีนกลาง หรือเยจืเฉยๆก็ได้ แปลว่ามะพร้าว ผลมะพร้าวไทย แพรโดง แพรโดง ภาษาเขมร ปลายโตง ปลายโตง ภาษากวยหรือภาษากุย หน่วยมะพร้าว หน่วยมะพร้าว ภาษาลาว ภาษาลาว Coconut Coconut English language English language ภาษาอังกฤษ เยจึกัว หรือเยจืเฉยๆ ภาษาจีนกลาง เยจื เยจื มะพร้าว